คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง Portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแนะนำสิ่งที่น้องๆบางคนอาจจะวาดผิดกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นใน part ของการวาด landscape นะครับ ก็คือเป็นการวาดทัศนียภาพภายนอกนะครับอ่ะที่วาดผิดส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้พี่จะมาแนะนำเรื่องของถนนก่อนนะครับพวกภาพบรรยากาศที่มีถนนแล้วก็เป็น perspective หนึ่งจุดเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่จะวาดยิงออกมาจากจุดนี้แหละอ่าอันนี้ถูกต้องละแต่ทีเนี้ยถนนในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้แหลมแบบนี้นะครับมันไม่ได้มาบรรจบที่จุด วี พี ซะทีเดียวจุด วี พี ก็คือจุดรวมสายตานะครับผมมันจะไม่ได้มาบรรจบกันจนเป็นถนนแหลมๆแบบนี้นะครับวิธีการวาดที่ถูกต้องอ่ะเราก็ลากมาที่ลากมาจากจุด วี พี ก่อนเนี่ยแหละอ่ะเหมือนภาพฝั่งนี้เลยแต่ทีเนี้ยจุด V จุด วี พี เนี่ยมันอยู่บนเส้น horizon line หรือเส้นระดับสายตานะครับซึ่งมันต้องมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นเส้นที่เป็นพื้นดินอ่าแล้วถนนเนี่ยมันก็จะมาสุดที่เส้นนี้นะครับเราต้องแบ่งเป็นสองเส้นนะเส้นสายตากับเส้นพื้นดินแล้วทีเนี้ยพอเราจะวาดถนนเราก็วาดสุดแค่นี้พออืมเห็นความแตกต่างไหมครับนี่มันจะไม่ได้มาบรรจบกันเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับมันจะต้องถูกตัดด้วยเส้นพื้นดินตรงนี้นะครับผมทีนี้ถ้าเราจะใส่บรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยสมมติอ่ะเสาไฟฟ้าก็ได้ออกมาจากจุด วี พี เหมือนกันมันก็จะดูสมจริงมากขึ้น บางคนเนี่ยจะวาดแบบโอ้โห โอเคแหละยิงจุด แล้วก็วาดเสาไฟเข้าที่ตีบ แต่พอมันไม่มีเส้น สิ้นสุดของถนนเนี่ยบางคนก็วาดยาวไปเรื่อยเลย เสาไฟฟ้ามันก็จะดูแบบเล็กลงเล็กลงจนไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ เนี่ยเราต้องมีเส้นเบรกตรงนี้หน่อย นะครับ อ่าในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใส่คนลงไปใน perspective เนาะมันจำเป็นมากนะครับไม่งั้นถ้ามันมีแต่อาคารเนี่ย แล้วไม่มีคนเลย อาคารมันก็จะขาดบรรยากาศเนาะอ่านี่พี่เลยวาดอาคารคร่าวๆเนาะเป็นกล่อง ง่ายๆไว้ก่อน สิ่งที่หลายคนวาดกันก็คือไม่ได้อิงเส้น เอช แอล นะครับหรือเส้นระดับสายตาเนี่ย เนาะ บางคนก็จะวาดแบบ คนลอยๆไม่ได้แบบ อิงเส้นระดับสายตาอะไรเลยนะครับ เนี่ยแบบวาดคนเท่ากันเลย ทีนี้มุมมองก็จะเปลี่ยนแล้ว ภาพนี้ถ้าให้มองดีๆนะครับ มันคือ normal eye view นะหรือ เป็นมุมมองปกติเนี่ยแหละ บางคนจะเรียก human eye view ก็แล้วแต่นะครับ เนาะดูจากเส้น เอช แอล ที่มันอยู่ตรงอาคารเนี่ย เออมันอยู่ระดับสายตาพอดี เพราะฉะนั้น คำว่าเส้นระดับสายตา แปลว่า ลูกตาของคนเนี่ย มันต้องอยู่ ตรงเส้นนี้ นะครับ ไม่ต้องสนเลยว่าเออมันตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรเนาะ ขอแค่ให้คนเนี่ยมันอยู่ ตรงเส้นสายตาพอดีก็พอ นะครับ เนี่ยตรงลูกตานะ ยิ่งตัวใหญ่ก็แปลว่ายิ่งอยู่ใกล้ แล้วถ้าวาดตัวเล็กลงมาหน่อยล่ะ มันก็จะรู้สึกว่าเอออยู่ไกลขึ้นเนาะแต่ว่าทั้งสองคนเนี้ยอยู่ที่เส้นระดับสายตาพอดี พอไกลอีกล่ะ ก็แค่วาดให้ตัวเล็กลง นี่แล้วเห็นไหมครับว่ามันจะพอดีกับประตูเลย เนาะ เส้นระดับสายตาเนี่ย พอวาดคนอยู่ใกล้ๆประตูปุ๊บมันจะดูสมส่วนมากขึ้น นะครับ สังเกตไหมว่ามันจะดูต่างจากอันนี้เนาะ คือถ้าเกิดภาพนี้เป็นภาพ bird eye view นะหรือภาพมุมสูงเนี่ยเออการวาดคนตัวเท่ากันแล้วแบบ ค่อยๆเรียงไปเนี่ย มันไม่ผิดหรอกนะครับแต่ว่าภาพนี้ เส้นระดับสายตามันอยู่ที่ ระดับปกติเลยระดับสายตาเราพอดีมันคือ normal eye view นะครับ คนทุกคนต้องอยู่ที่ เส้นสายตาแบบนี้เนาะ นะครับอ่าลองดูนะฝั่งฝั่งนี้คือถูกฝั่งนี้คือผิดนะครับผม หรือบางคนเนี่ยอาการหนักเลยครับก็คือวาดคน อยู่สูงกว่าเส้นสายตาเนี่ยนะครับ พอใส่คนไปแล้วนี่ เห็นไหม คนมันจะสูงเท่า ชั้นสองแล้วเนี่ย ดูเป็นไททันเลยนะครับผมนะก็ ดูเส้นระดับสายตาดีๆนะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่คนมักจะวาดผิดกันนะครับขอต่อเนื่องจากภาพนี้เลยแล้วกันนะ ก็คือ พวกสิ่งของต่างๆที่ อยู่ในภาพเนี่ยอย่างเช่นม้านั่ง ศาลาหรืออะไรก็ตามเนาะต้นไม้อย่างเงี้ย บางคนก็จะไม่ได้อ้างอิงจาก คนที่วาด นะครับ เรามีคนมาเทียบสเกลแล้วนี่ใช่ไหมมาเทียบสัดส่วนละ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราจะวาด ต้นไม้อย่างเงี้ย นะครับ ทุกอย่างต้องเอามาเทียบสเกลให้หมด นะ ถ้ามาเทียบกับคนนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะดูสมส่วนพอดีเนาะ นี่ครับโคนต้นอยู่ตรงนี้ ตรงที่คนยืนก็อยู่ตรงนี้ พอมาเทียบสเกลกันก็เออจะดูสมส่วนขึ้นแล้ว หรือถ้าเราจะวาด ม้านั่งสักตัวนะครับผมอ่ะ เราจะวาดให้มันอยู่แถวแถวคน คนตรงกลางตรงนี้เนาะ อ่ะตรงพื้นเนี่ย ก็ให้อยู่ตรงเท้าของคนคนนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นที่นั่ง อ่าเก้าอี้คนเราเนี่ยมันก็จะอยู่แถวแถวตรงเข่าใช่ไหมแล้วก็ ดูเลยว่าเออ ถ้าลากเส้นมาแล้วเนี่ยเข่าของคนนี้อยู่ตรงไหน ทริคมันก็มีแค่นี้แหละครับก็คือการเทียบสเกลกับคนที่อยู่ใกล้ๆ เนาะ อยากวาด ตำแหน่งไหนก็อิงกับคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับ บางคนไม่ไม่ได้อ้างอิงสเกลคนเนาะก็วาดต่ำไปบ้างสูงไปบ้างมันก็จะดูเพี้ยนนะครับอาจจะถ้าลองอิงหน่อยอะ ที่นั่งตรงกับเข่า ตรงพนักพิงก็จะอยู่แถวแถวเอว หรือสะโพกเนี่ยนะครับ ก็ลองเทียบสัดส่วนกันดู หรืออย่างถ้าเราจะวาดศาลาเนี่ยเออมันก็ต้องเลยหัวนิดนึงใช่ไหม ตัวหลังคาเนี่ยนะครับ พอเราวาดถูกสัดส่วนปุ๊บเนี่ยต่อให้คนนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็ดูไม่แปลกตาแล้ว แม้ว่าเขาจะอยู่คนละตำแหน่งกับม้านั่งก็ตาม Perspective มันก็ยังมีทริคอีกมากมายนะครับผมใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยมาเรียนคอร์สออนไลน์กับเราได้นะครับผมมีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรมคอร์สสร้างผลงานลง portfolio แล้วก็คอร์สทฤษฎีสถาปัตย์นะครับผม ใช้สอบ TPAT สี่ ได้ด้วยนะครับ เรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะครับผมเราสอนตั้งแต่ต้นเลยแล้วก็สามารถส่งงานมาให้เราคอมเมนต์ได้ด้วยถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับหรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดมหาสารคามนะครับผมมาเรียน onsite กับเราได้นะครับสาขาสารคามมีเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ ทั้งคอร์ส onsite และคอร์สออนไลน์นะครับถ้าเรียนจนผ่านเกณฑ์เนี่ยเรามีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok ของสมุดสเก็ตด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel ด้วยนะครับผม ช่วงนี้พี่กำลังจะทำคอนเทนต์ คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับ ใครสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ด้วยนะ ยิ่งคอมเมนต์เยอะคนก็จะยิ่งเห็นเยอะขึ้นนะครับ ก็ฝากกันด้วยละกันนะ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย